ที่ไหนครับนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสัน
ยังไม่มาเลยว่ะไอ้ภูมิยังไม่มาเลยว่ะ
หาเห็นข่าววะ เออ
เขาคายอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่ ผมกินกับพี่ไงแบ่งให้ผมด้วยนะ
เขา เอ้ยอยู่ป่าสิริเจริญ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าดิบชื้นนะครับ ถ่ายพี่เลยนะ ถ่ายตอนพี่เดินนะน้อง
ครับพี่ครับพี่
นี่นะครับเราจะไปถึงไหนกันเนี่ย
นี่ครับ
ทำไกลยังวะ
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปโดดน้ำเหมือนกัน
ชั้น5เหรอ
เฮ้ยเดิน 2,000 เมตร
โอ้โหไกล
2
2 เมตร
ไม่เจอถึงแล้วถึงแล้วนี่
อุทยาน
อันนี้ ชื่อวิทยาศาสตร์ขโมยเลยตี ไม่รู้เขาไม่ได้บอกไว้
เขาเกือบไม่ให้เข้าแล้วเมื่อกี้โอ้โหรีบเบรกใหญ่ ถึงก่อนได้เล่นก่อนครับ
เฮ้ยครับเจอกัน
ถึงก่อนได้เล่นก่อนครับใครถึงที่ช้าก็ได้เล่นน้อย เฮ้ยทำไมมีท่อเนี่ย จะบอกนะว่าสูบขึ้นไปอ่ะ
แต่เดี๋ยวไม่มีน้ำเล่นเนาะ ว่าไงครับ ถ่ายอะไรครับ
ถ่ายคนเดินครับ
อ๋อถ่าย
เฮ้ยผมสไลด์ลงไปเลยปะ
เอาเลยเนี่ยถ่ายนี้
ครับ
ครับ
มันคือต้นอะไรครับถ่ายดิ
มันคือต้นสมศักดิ์ครับเอ้ยไม่ใช่ ต้นสมพงษ์ชื่อวิทยาศาสตร์ทมงสมพงษ์สมังสังลังวงสุบดี
ไปไปไปหนู
โดดเลยเนี่ย
โอ้น้ำแห้งเลยเนี่ย
เฮ้ยมันลื่นจังเลยอะ
น้ำไม่
เขาค่ายมา
เขาค่ายมาเขาบอกมั่วหรือเปล่า
ค่ายลูกเสือเหรอ
เป็นเยาวชน
ค่ายเยาวชน นี่เป็นเยาวชนแล้วเหรอ
เขาบอกนะ
คนนี้ไม่ธรรมดา
เยาวชน
ต่อไปเขาค่าย
เยาวชนอะไรสิ
เยาวชนทำร้ายป่าครับ เฮ้ย มีปลาด้วยเอาไหม
เดี๋ยวกูจะจับรถเข็นให้มึงถ่ายรูปนะ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงว่ามีรังค้าง
หมก
เฮ้ยพี่จ๊อบ
พี่ถือกล้องดิ ผมโดดตรงนี้ไปเลยวะ
เอาดิเวฟถ่ายตรงนี้หน่อยดิ ให้ลงไปตรงนั้นเห็นอยู่ต้องไปอยู่ตรงนี้
เอาอะไร
เอ้ยโต๊ะมันไม่คว่ำพี่
ถ่ายไม่เห็นน้ำตกเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดีครับ เล่นตรงนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวรอพวก
ไม่เอาอยากเล่นที่มันลึกๆกับพี่
พอแล้ว
ไม่ได้ดิเขาบอกมาแล้วไม้สุดโอ้ลงไม่ทัน ไม่ต้องกลัวที่ ถ่ายรูป
แต่เขาให้กินแค่ตรงนี้มั้ง
ไม่ของกินเขาไม่ให้ขึ้นไปแต่น้ำเอาขึ้นไปได้ ถ้าขึ้นไปข้างบน
กดใหญ่เลยว่ะ
ลูกหาบครับ
อะไรนะ
ลูกหาบ
โอ้โหถือแรงหนาเนี่ย คุณ อยู่กี่วันครับเนี่ย
ไปไหนล่ะ
เอาหมวกขึ้นมาด้วยเหรอพี่
ไม่มีที่ล็อก
ผมว่าจะเอาขึ้นมา
feel แม่งได้ว่ะ
สงสัยไอเด็กคนนั้นอยากเล่นน้ำอะมันเดินนำเลยอ่ะไม่รู้ทางมันเดินนำ
หาทริปหน้ารอเลยเว็บ
โอ้โหเอาทีละอย่างนี่
คิดเลยไงคิดเลยไง
ที่เป็นคนจัดสวนหย่อม อุทยานที่เนี่ย
ไปดิเจ๊ไปดิ แถวไหน
ผมจะไปดูหมูเด้งหมูเด้งมันโตแล้ว
ศรีราชาเนาะน่าไปเล่นเหมือนกันว่ะ
น้ำตกกระเถนอ่ะ
เฮ้ย ก็ติดเขาเขียวนะ
ไม่ได้หรอกก็สู้ธรรมรสไม่ได้หรอก
ทำรถก็เล่นเอาหล่อนี่
เน้นหลอนไม่เน้นเล่น เฮ้ย ร้านค้าเริ่ม
ถ่ายรูปป่าไม่ยอมบอกแล้วบอกให้ถ่ายแถวบ้านล่ะ
แผนกล้องอะครับแผนกล้องครับผมจะอยู่กับป้ายครับ
แล้วมันถ่ายอยู่แล้วปะเนี่ย โอ้โห
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ แล้วสรุปไม่ถ่ายแล้ว คนยังมาไม่ครบเลย เฮ้ย รอคนก่อนเปล่า
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน เขาชะเมา จังหวัดระยอง เส้นทาง ธรรมชาติ มีน้ำตก นี่ครับ น้ำตก ใส
น้ำเยอะอยู่นะ ตรงนี้น่าจะลึกนะ
มันมี แอ่งมันอยู่
ก็ที่พี่บอกอ่ะ6 เมตรอ่ะ วางที่พี่บอกอ่ะที่เมื่อกี้ ผมดูใน TikTok มา ป้าเขามีป้ายเขียนอยู่มั้ง
ลึกกันเหรอ
ใช่ ไฟงามอ่ะ
จับมันเดินหาย จับเดินหาย
เฮ้ยมันแอบอยู่ข้างทางเปล่าพี่ดูดีๆนะ
โอ้ยเจอราชาเงี้ยงามชอบเลย
1 เดือน 1 เดือนกับ80 ปี อุ้ยตกใจลูกไฟวาง
มาดะเว็บ แทบตายครับลูกหาบครับผม
ไปครับไปกันต่อครับ
เว็บเพื่อน ไม่แล้วผมก็มองแต่กล้องไม่ได้มองหินเลยตอนนี้ โอ้ยลูกพี่
ปูเพียบเลยครับ
ว่ากลับบ้านไปเอารถดีกว่าวะเอาวิบากมาเถอะ
ขึ้นได้อยู่นะ
ขึ้นได้ขึ้นสบายเลยอ่ะ
นี่กระแทกไปอ่ะแข็งมึงดังปุ๊บด้วย
ได้เนี่ยรถแจ็คขึ้นได้
โอ้พี่อ้ำชอบเลยอย่างเงี้ย
ท้องพังอ่ะ
เนี่ยแล้วปั่นล่างไม้อย่างนี้แหละ
เนี่ยก็อย่างเงี้ยจาวิทบอกหมู โอ้ยแถวบ้านอยู่
แถวบ้านไอ
ลื่นนั่นแหละอันตราย หัวฟาดหินนะปุ๊บ
ลงล่าง
ทางเข้าแล้วอาจจะเปิดพอจะเปิดกับพี่
การเว็บ
มาครบกันนะครับ
ใกล้แล้วครับผม
เหลือกี่คนครับ
80 กว่าคน ไม่ไหวแล้ว
นี่ครับ จ้างหาคนข้างหลังไปด้วยได้ไหมครับ
ผมว่ากูเป็นคนหาซะแล้ว
ไม่เพราะว่าพี่เดินไม่ไหวให้ผมหาบเนี่ย น้ำใสใจชื่นบาน
ตอนนี้เราถึงลำธารเล็กๆแล้วนะครับ เป็นไงครับเล็กจริง
ลำธารเล็กๆก็ว่า โหแต่แม่งทางมันน่าวิบากมามากเลย ทางเดินเงี้ยพี่แม่งเหมือนนั่งหย่องเลยอ่ะ มันได้พวกในหินอะไรพวกเนี้ย
ใครห้ามพกไฟแช็กมานะครับ เพราะงูเขียวจะหางไหม
วังหนึ่ง นี่คือวังหนึ่ง
อะไรนะ
วังหนึ่ง
วังหนึ่งนี่เท่าไหร่เนี่ย500 เมตรเหรอเท่าไหร่นี่
2 เมตร
วังหนึ่ง
จมูกบานหมดแล้ว
หายใจทางปากแล้วอะ
มีป้ายเขียนว่าลึก2 เมตร
วังหนึ่ง
ลึก2 เมตรครับข้างหน้า
โอ้โหของจริงเนี่ยผมไปดูให้
ข้างในลึก2 เมตรครับ ถ้าคุณโดดไปแล้วคุณว่ายน้ำเป็นคุณโอกาสรอดน้อยมาก
ไม่เป็นไรติดหินอยู่ครับ ไม่แล้วเมียกูกับน้องกูไปไหนวะเนี่ย
ยังไม่เดินขึ้นมาเลย
ใช่เหรอ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปก่อนเลย
ขึ้นมาก่อนได้ยังไงยังไม่เห็นเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปคนสองคนแรกเลย
คนแรกเลยกูดูตรง
เราต้องเดินตรงกลางนะพี่
ใช่ป่ะเมียนี่ขึ้นไปกับน้องแต่แรกๆกันนะ
ไอ้ทนนี่เป็นไปได้ไหม
เพราะว่างูเขียวหางไหม้อาจจะโจมตีเราได้ทุกเมื่อนะจ๊ะ
นู่นเมียกูเดินอยู่ข้างหน้านู่น
ไหนอะ
เฮ้ยต้องจังหวะนี้ครับ จังหวะตายหินครับ
เฮ้ยชอบเนี่ย
มันแฮนแฮนเขาบอกห้ามเสียงดัง อุ้ย นี่ท่านี้เลย
ไม่ธรรมดา
เวฟ
ไม่แล้วใครจะเดินเก็บกล้องกูเนี่ย
ใครเป็นคนคิดมาที่นี่วะ ใครเป็นตัวต้นคิดเนี่ยทริปหน้าไม่เอานะทริปหน้าไปดูหมูเด้งอะ
แต่งตัวเหมือนเดินห้าง แต่ที่ไหนได้เดินป่าครับ
ทำทรงอินโดเนี่ยได้อินเดีย
กะไปขาขาไปขากูเบียดเลยกูรู้
ยอดดิเพื่อน love
ไม่รอดได้ไงครับ ประสบการณ์ลูกหัก20 กว่าปี
เฮ้ยอย่าหายใจดังดิยังไม่เล่นน้ำเลย
เดินหอบ
ไม่ อันนี้ผมแค่นี้เฉย
เดิน
ซ้อมหายใจไงเขาบอกว่าข้างบนมันอากาศมันน้อย
ความกดอากาศมันสูง
เฮ้ย นี่คือเถาวัลย์ที่ว่าเรากินได้นะ เราต้องตัดมาดูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอามีดขอมาเถาวัลย์น้ำหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วน้ำตกหาย
ไม่มึงไม่คิดจะถือมั้งเหรอ เพื่อน ร้อนหมดแล้ว
นี่ไง เฮ้ยพี่เขาวางเราออกใช่ปะเอาออก โอ้แต่ไปตั้งจะเก่งกว่าฟิสิกส์ว่างั้นเถอะโอ้ตาย ตรงนี้คือสะพานเหล็ก
โอ้ย มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
อุ้ยน้ำโคตรลึก